หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เต็มพันนะ เต็มพัน ใช่อย่างนี้ไหมคะ ใช่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาเป็น เจ็ดพัน เท่าไหร่ เขาคือ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย หรือยัง ยังไม่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ เจ็ดพัน เลยค่ะ ที่เหลือก็เหมือนเดิม โอเคไหม ต่อไปเต็มหมื่น อ่า เต็มหมื่นก็แบบนี้ กี่หมื่นเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพันเนี่ยถึง สี่หมื่นห้าพัน หรือยัง ถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มหมื่นก็เป็น ห้าหมื่น เลย ที่เหลือเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปเต็มแสน โอ้โห เต็มแสนก็แบบนี้เลยนะ อ่ะ กี่แสนเนี่ย สามแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น ยัง ถึงแล้วเนี่ย เป๊ะๆเลยเห็นไหมคะ เป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเต็มแสนคือ สี่แสนเลยค่ะ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่ถึง สามแสนห้าหมื่น ล่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็น สามแสนสามหมื่น ล่ะ ถ้าเป็น สามแสนสามหมื่น เนี่ย ไม่ถึง สามแสนห้าหมื่น ตอบ สี่แสน ไม่ได้นะคะ ต้องตอบอะไรคะ ต้องตอบ สามแสน ค่ะ โอเคไหมคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เต็มพันนะคะ เต็มพัน ลองตอบลงมาในคอมเมนต์ใต้นี้ก็แล้วกันนะคะ